กรอกเหล้าฉันเถอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กรอก ใครอยู่ตรงนั้นก็ต้องอยากใกล้ชิดพี่แจ๊คทุกคนหรือเปล่า อย่ามาดราม่าอะไรกันมากว่ามันจริงๆเราข้ามบ้างก็ได้ ไม่ก็มันก็เป็น private party อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ม่วนๆใจๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเขาก็พยายามจะ entertain ศิลปินนะเนาะพยายามจะ entertain ทุกคนไอเราก็แบบกรอกเหล้าฉันเถอะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ใครอยู่ตรงนั้นก็ต้องอยากใกล้ชิดพี่แจ๊คทุกคนหรือเปล่า
อืม
ชะนีทุกคนหรือเปล่ามันก็ต้องอยากอยู่แต่เขาก็พยายามจะ entertain ทุกคนแต่มันอาจจะแบบภาพมันอาจจะตัดไปว่าเขาเมินเขาอะไรจริงๆเราว่าศิลปินทุกคนอยากจะ entertain ทุกๆคนนั่นแหละ นะมันก็อย่ามาดราม่าอะไรกันมากว่ามันจริงๆเราข้ามบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่แจ๊คหรือแม้แต่ศิลปินทุกคนแหละอยากทำให้แฟนคลับมีความสุขทุกคนแหละค่ะ
เรื่องราวมันดราม่าไปถึงไหนพี่หมอ
นะคะ มันไม่มีอะไรเลยคือในแบบ ในงานอ่ะก็คือแบบปาร์ตี้ม่วนๆจอยๆใจๆกินเหล้าแอลกอฮอล์ผสมเข้าไปไม่มีใครคิดอะไรตื่นเช้ามาอะไรวะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละดราม่ากับเราแล้วเราดังขึ้นปะล่ะ
เออ
ไม่ซะหน่อยเนาะ
ใครชนะ
เออ
ขอยืมคำพูดดิวอริสรารุ่นนี้แล้วเขาไม่ตอบโต้กันคนไหนดังกว่าคนนั้นชนะ
เออ
ไม่เลยไม่เลยค่ะไม่เลยคือในกลุ่มพันธมิตรในบริษัทในเครือก็ยังทานข้าวกับแจ็คสันหวังปกติ
อืม
ยังนั่งคุยเรื่องธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากคอนเสิร์ต Rolling Loud ด้วยที่จะมีเกิดขึ้นนะคะ
แต่คุณหมอก็มีการอธิบายหน่อยนึงว่าเอ๊ะมันนี่ด้วยเหตุผลด้วยอะไรใดๆตรงนั้น
นิดนึง ก็อธิบายนิดนึงเพื่อให้กลุ่มแฟนคลับเข้าใจคนที่เข้าใจเราเขาก็เข้าใจแหละ
อืม
คนที่เขาไม่เข้าใจเราพูดให้ตายพูดถึงคอหอยทะลุไปปรึ้นเขาก็ไม่เข้าใจเป็นอย่างนั้น
เออถึงวันนี้พอพูดถึงหมอของขวัญมันกลายเป็นแบบเฮ้ยมันต้องดราม่ามันต้องคู่กันไปแล้วมันชินไหมพี่
ก็เอาจริงๆก็คือว่าแบบข่าวไรลงฟรีเขาดีเสียตังค์เนอะ
เออ เออ เออ
ถ้ามีดราม่าแล้วเงินเข้างานมาพรีเซนเตอร์เข้าก็โอเคอยู่ดราม่าทุกวันก็ยังไหวนะคะ
ผมยอม
ยอมค่ะพอช่วงนี้จะมีลูกอีกคนหนึ่งไงคะหาตังค่ะ
โอเค เออ โอเค
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ